้อสภาพที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันทางโซเชียล oh. นี่นี่ยังไงครับพี่บายก็อล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนอคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็ก็เลยชวนเขาให้กำลังใจครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวในเมืองครับแล้วก็ตามสายพายที่เห็นครับกัสภาพสัำคั์กับนีนี่ยังไงพี่บายครับเออ่จริงๆเราคบกันมาสักพันเดืแล้วครับ <c oughs> แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดเลยครับอย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่าง,างแต่ว่าเราหาจังหวัดดีๆพี่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคผมก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราแลวอยากให้เกี่ยวกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจน ER, ว่าผมกับนี่ตอนนี้เราครบกันอยู่พอเปิดวาร์ปอย่างนั้นตกใจไหมเมือไรเจะินภาพออกมาถูกเปิดวาร์ปแบบนั้นตกใจไ่เยินภาพออกมาเออไม่ครับจริงๆแล้วเราไม่ได้เขาเรียกอะไรครับเราใช้ชีวิตปกติมากครับคือ ถ้าถ้าผมอยากจะปิดหรืออยากจะอะไรริงผมคงไม่ไปเดินชิวุย่าเปิดมากคนเป็นหมื่นคนหรือแบบไปเดินสวนสัตว์ที่เกาหลีกันเจอคนเป็นพันๆคนอะไรเงี้ยผมผมแค่เอ่อเรียกว่าไงผมผมอยากใช้ชีวิตของเราอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่ธรรมดาแล้วก็ปกติที่สุดคี่เมาช่วงเวลาที่เหมาะสมครับอะไรนะครับมันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมจริงๆอ่บเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรครับเหมือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกคนได้รู้พร้อมๆกันรายการอะไรเงี้ยก็ ที่แสดงความดีกับพวกเราจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์หพี่ไปเรื่องจากจอดไหนอะไรยังไงมในตอนนี้เราได้ยังไงจริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยครับผมรู้จักกับี่ิีๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับนี่เขาเขาก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราว่ารู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาสได้มาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ถ่าย Together t h Series ชั้นแรกครับแล้วก็แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับรู้สึกที่เขื่อนใจคอกันดีส่วนเขาเรียกอะไระมาคุยกันมากขึ้นจริงๆก็คือปีที่แล้วที่ เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับเริ่มก้าวข้ามเฟลมโซนตอนปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยประทับใจอะไรเขาอย่างแบบอยากทุกอย่างเลยครับผมเออทุกอย่างคือผมไม่เคยไม่มีความสุขสักวันเลยครับที่อยู่ด้วยกันแล้วก็แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมมันคือความท้าหลักลยว่าผมผม ไม่เจอผมแฮปปี้มากมากไหนเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะมัน,ไม,นไม่รู้สิหรือว่าเราโตขึ้นไปไหมผมรู้สึกว่ามันคือเขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทํางานได้อย่างมีความสุขและผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกันเขาเป็นทริปสุดของเราไม่ไปสุดๆครับสุดๆครับผมผมรู้สึกว่านี่คือเพื่อนที่แบบสนิทที่สุดในชีวิตผมและเราสามารถคุยกันได้ทุกๆเรื่องจริงๆระยะเวลาการเข้าเข้ามเปลี่ยนโซนประมาณกี่เดือนแล้วดิ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเอาเปรียบขนาดนั้นเลยมันเหมือนมันค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปตามธรรมชาติมากเลยคือเราเรารู้จักกันมานานมากเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบพอเรามั่นใจว่าว่าเราสองคนคือคือคนที่ดีต่อกันจริงๆแล้วความรักครั้งนี้มันคือสำหรับที่เรามั่นใจจริงๆเราก็เลยเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติจริงๆน่าจะมีคนเขาเรียกอะไรครับเหมือนเราผมออกมาเล่นซิเดตด้วยกันทุกเช้ามาหลายเดือนแล้วเลยแล้วขอเขาเป็นแฟนอะไตอนที่เปิดตัวมาคืง อออััันนนน้้น้ยงงไไมมมมม่่่่เเเเกกลวววาาาถาปิดตแแจะะีีฟบผมผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนทุกเรื่องมีสองด้านครับแต่ว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วมันคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วเลยครนะับผมผมเข้าใจทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็ยินดีกับอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผมแล้วก็พร้อมที่จะทำผลงานได้ดีต่อไปอีกทีขอย้อนกลับอีกทีนึงเราขอเขาเป็ี่ยนแปลหรือยังอะไรนะเราขอเขาเป็ี่ยนแปลหรือยังขอแล้วครับขอแล้วครับอ้จะใช้คำว่าแฟนได้แล้ว แล้วไ,ไ,ไปไปรู้ไหมว่านี่ไปเป็นคนแรกที่ออกมาประกาศทำโซเชียลว,ว่ากำลังปิึกษาด้วยใจผมคือคือจริงๆผมอยากให้ทุกคนรู้จกากปากผมเพราะฉะ้คนรู้จกากปากผมผมอยากเป็นคนพูดเองแต่ว่าพอมันมันมีแบบนี้เกิดขึ้นผมก็เลยรู้สึกว่าเราเราต้องให้เกียรติทุกคนทั้งทั้งตัวนีเองแล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่แบบมีความสงสัยเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ได้รู้พร้อมกันผมรู้สึกว่าได้ยินจกากปากผมดีกว่า ที่จะได้ยินจากเห็นจากรูปคนอื่นหรือว่าแบบต้องต้องให้เป็นแบบมีเหตุการณ์อื่นมาเพื่อให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยครับมในการประกาศต้นสังกัดเนี่ยมีความกังวลนึงกระแสของแฟบนบกับพอสมควรแต่ถ้าดูจากเนื้อหาที่ประกาศออกมามผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอ,อะไรครับเราแคร์ผมแคร์แล้วผมก็เป็นห่วงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขคือผมมาทำงานตรงนี้ครับผมสาบานเลยว่าผมมาเพื่อสเปนเลิฟแฟนพลสิวิตี้นั่นแหละครับผมผมอยากให้ทุกคนมีความสุขผมอยากให้ทุกคนที่เห็นผลงานของเราแบบ ได้ยิงผมไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีเลยแล้วผมไม่เคยมีจตนาที่ไม่ดีจริงเพราะฉะนั้นมันคือสําหรับผมผมอยากให้ให้ทุกคนเอาใจช่วยพวกเราแสดงว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของแฟนคลับเราสุกคนผมผมเชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้สิผมไม่รู้ผมเข้าใจความรับถูกไหมเวลาผมรักใครสักคนผมอยากให้เขากินอิ่มนอนหลับมีความสุขถ้าและและผู้หญิงคนนี่ท้าผมมีความสุขมากเลย และทุกคำที่ก่อนจะแถลงออกมาทั้งคู่นะต้องผ่านกันทุกจุดทั้งไปด้านี่นี้ไปไหมครับฉันที่จเราคุยกัอเราเราคุยกันเราคุยกันทุกเรื่องครับอ่ะตอนนี้ก็คือเป็นพ่อหนุ่มข้างรักร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคใช่ไหมข้างรักนะเป็นพาร์ทหนึ่งของชีวิตแล้วกันยอมรับยอมรับมาซะดีดีไปอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องของสครับที่มีกระแสออกมาในเรืียกว่าการใช้ยิ่งติดเลย ว่าจริงๆนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับคือว่าคือทางจริงๆทางตัวผมเองในในฐานะศิลปินเราจริงๆงานของผมคือพี่ครับผมจะเล่นเพลงนี้แต่ว่าพอเราไปสื่อมแล้วพอเราเห็นเรื่องเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับเราไปเสื่อแล้วเราก็เห็นว่าอ๋อจริงๆทางตัวที่นักของผมเองทางฟันเดอร์อผมที่ญี่ปุ่นหรือว่าตัวทางตัวองค์กรที่ทางฟันเดอร์ของผมไปเขาเรียกวอะไรครับใช้บริการในการขออนุญาตทุกคนทำตามขั้นตอนหมดแล้วเรียบร้อยทั้งหมดอะไรอย่างี้ครับแล้วก็น่าจะเป็นการเขาเรียกวอะไรครับ เราขอเราขอจากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วแต่เจ้าของผลงานยังไม่รู้มากกว่าน่าจะเป็นตามขั้นตอนโปรเซสเละที่เขายัง <m> ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จริงๆเรามีการคุยกันหลังบ้านเรียบร้อยแล้วครับก่อนที่ผมจะออกมาแถลงการทุกอย่างผมได้มีการอินฟอร์มทีมผมได้มีการอินฟอร์มกับทีมของพี่บอลทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราเราต้องรัขั้นตอนทุกอย่างครับแล้วก็เป็นเรื่องเข้าใจกันตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้คือว่าเข้าใจทม่สอดคล้อเข้าใจกันดีแล้วเข้าดเข้าใจตรงกันครับ